เอาเงินสดให้มื้อนึงก็ยังบ่กล้าเอาอยู่
เหลืออยู่เข็มหนึ่งเพราะว่าบักเบียร์สละสิทธิ์แล้ว
เอาไปมื้อนึงฉีดซีโนแวคมันบ่เอาดิ
เอาสิเบิ่งประเทศเขาฉีดซิโนแวคกับประเทศเขาฉีดแอสตราเซเนกาฉีด อิหยังเกาะ บักบ่อละนานบักบ่อละนาน เออประเทศไหนเอาคุมโลกอยู่บัด
เอาเบิ่งยาเบิ่งยา
ไปฉีดซิโนแวคนี่ เขาคุมโลกอยู่ ซุ่มนั่นมันเฮ็ดขายวัคซีนซื้อซุ่มอันแอสตราซุ่มจอห์นสันแอนด์จอห์นสันน่ะ
กำลังเตรียมความพร้อม
หมอสัมภาษณ์แล้วว่า
ฉีดยา
ช่วง5 โมงบ่แม่นเพราะว่าป้าติ๋วเพิ่นก็สัมภาษณ์แล้ว
วัยรุ่นมา มั่วสุมอยู่โรงเรียน
อยู่พุ่นไปกินช่วง5 โมง
ปรากฏว่าติดโควิด 19 เนาะ
บักอันนี้แล้วค่ะ
หมอนี่
อาจสิลืมเวลา
เด็กหน่อยบ้านเฮาแล้วเพิ่นสิถามเด็กหน่อยบ้านเฮา ใส่กันน้ำ
5 โมงแลง
แม่น5 โมงแลง5 โมงแลงได้เข้ามาเตะตะกร้อ
อาจจะไปกิน หมอมาเดียวสิหมอนี่สิไปกินอยู่หั่น
เออไปกินญี่ปุ่นแล้วมาพี่นะ
มากินนั่นเฮาหาโมงแรงจะเวลาเลขเดียวกันอาจจะเวลาอาจจะคนละจังหวะ
เพราะว่าหมอคิดว่าบ่แม่นดอกอัน5 โมงเพราะว่าอันหมอสัมภาษณ์มาแล้วอัน ว่าอันเพิ่นอันให้ว่าไปกินเหล้าอยู่ป้าติ๋วนั่นช่วง5 โมงแลงว่าซั่นว่านะ
อ๋อมาคิดเนาะ
มันอาจ เมื่อเขาเห็นเซลล์น่ะว่าอันตายแล้วเนาะยายจอยซั่นดอก บอกเขาก็ขี่รถกลับไปกลับมาบัด
บ่เมาเด้มันหันบ่เมา
บ่แม่นมื้อนั้นแม่นบ่
มื้อนั้นบ่เมานะ
มื้อนั้นมื้อนั้น
มื้อนั้นที่แม่นนั่นช่วงที่ไปเก็บค่าน้ำมันบ้านเฮาเขาเบิ่งอยู่ นี่บักอันเมียนบักอิหยังไงล่ะอยู่หั่น
เขาก็กินตังบง
บ่มันคนละมื้อนะ
ก็ละมื้อ
มันกินดุ
ผู้เดียวกันนั่นบ่
บ่มื้อเดียวบักอันนี้มันมามื้อเดียว เพราะว่าอันหมอเพิ่นว่ามันนั่นให้เฮือนมันนั่น เป็นโควิดนั่นสามคน มันนั่นไปตรวจคือกันแต่ว่ามันบ่เป็น
บ่ออกกัน
เออ
ผลบ่ออก
แม่นค่ะบัดนี้ไปตรวจอีกรอบสองนี่มันจังเป็น
ก็เลยเอาเสื้อมาแพร่หมู่ซะก่อน
แม่น
ให้ได้หมู่นำกัน
มันบ่ไปเล่นหลาย
เออ
ไปเที่ยวไปโรงพยาบาล3 มื้อติดกัน
มันมาเฮามื้อจันทร์
แม่นถ้ามันอีหลี
ว่าได้แต่ว่ามันป่วย
ครอบครัวกูเป็นละกูไปใส่หมู่นำกันหน้าติ
เออ
สิเป็นแนวนั้นเลยเดือนนี้คนละคนเดียวติดหมู่อีหลีเด้
แม่นแม่น
บ่หวังดีต่อกันเด้
รอบสองยัง
บักหลิวบักหลิวไปนำหมู่บ่มื้อเช้านี่
ไปอยู่ค่ะ
เออใครอยู่
ไปแบบไปเจ็ดคนมื้อเช้า บักเงื่อนคอยแล้วก็บักอีหลีดบักอันเงื่อนอีต่อยนั่นไหม
กอบ
กอบเออบักกอบ
เขา ธรรมดาเขาสิตรวจสองเทื่อแม่นบ่จังฮู้ ตรวจเทื่อแรกนี่ ยังบ่แน่นอนแต่เอาไปอีก7 มื้อแม่นบ่แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะเพิ่นว่าสิเอิ้นตรวจอีกรอบนึง
อ่า
รอบนี้ผลออกมาแล้วคันเป็นนั่นโรคค่ะถ้าตรวจอีกรอบนึงนะคะผู้ใดเป็นบวกก็สิโทร
อ่า
โทรบอกค่ะเอาไปครับ
ช่วงนี้ให้กักตัวถ่าซะก่อน
ครับ
ต้องกักตัวเลยมัน
ครับ ว่าเอามันอยู่เด้อผู้ใหญ่เด้อ
ได้บอกเด็กหน่อยว่าพวกโตนี่ล่ะที่เป็นข้อมูลที่ดีให้กับไทบ้านค่ะพวกโตรอดกับไทบ้านก็ถือว่ารอดนำ
อ่า แม่น
เนี่ยผู้ปกครองคือกันเด้อผู้ปกครองก็แยกเขาอยู่ในเด้อ
เดี๋ยวเพิ่ง
แยกค่ะแยกกันก็อยู่คนละห้อง
มึงกับลูกมึงกับคนละบอกเมียนพ่อ
ห้องน้ำก็คนละห้อง
บอกลูกบอกเมียนพ่อ
เนี่ยไปกักลูกเสียกันบ่ไหวเด้อบ่กักตัว
บอกว่าไอ้แตนกากันออกไปแตนก็ออกได้ว่าเอาแต่
ผัวมันก็เมียมันอดบ่ได้เด้เด็กน้อยซ้ำ
โอ้วัดสักการะช่วย
บ่ได้ก็อดเอาอดบ่ได้ก็อดเอาไว้
ได้ยินบ่ผู้ใหญ่บ้าน
เอาเขาอยู่กัน
อย่าไปกาดประกาศข้าประกาศแน่หลายว่าผัวกับเมียอย่าไปนอนนำคือ
บ่มีผัวก็ได้เนาะนั่น เออก็ได้แล้ว
คนก็ใหญ่ล่ะเนาะเขากับวัยรุ่นอยู่ เพราะว่าเขากักตัวไว้สองคนเขาห้องน้ำห้องในมันมองอยู่มองกิน
เขาน้ำ
ซักผ้าซัก
เรียบร้อยแล้วข้างในหัน
อันนี้ชีระบบอันของเล่น
ของเลย
โต๊ะคู่เลยค่ะ
เก็บไว้นะครับบางคนเก็บหนังสือ ถ้ามีห้องที่แบบที่ภาพของ
เพราะว่าอยู่ร้านเขากลับไป
แล้วมันก็นั่งกินเหล้า
เอาไปเลยเราไม่แล้วเล็กเห็นมันเล่นก่อน
สนามเด็ก
มาดูร้านมัน
แล้วก็จุลทรรศน์มัน
ยางพร้อมเด้อยางเยอะมีโต๊ะนี่นะ
ยางนั่นเขานั่งคักคนนี้ว่างว่ะ
ของ
คนนี้ว่างเรามาสำรวจแล้วมาทุกมื้อ
ก็ว่าอยู่
บ้านไหนบนประจักษ์ วัด
ว่าไปยังคือปิดประตูเปิดประตูกันน่ะใจขาดตายเด้
บ่เลยดินี่
หมอว่าขาดอยู่
มีเรื่องนี้ของเขากินเนี่ยเขากิน
หมอว่าขาดอยู่เก้าคนว่าสั่นคอย บ่กล้าฉีดเสื้อ
รอทั้ง ยี่ห้อไหนก็เดี๋ยวจังเขาก็ตั้งเขาไม่เลยวัคซีนจังเอา
ก็จังว่าคอยสิทาเบิ่งยี่ห้อแล้วก็ดีใจเบิ่งแน่ที่แวะผมเอาได้ก่อน ไอ้เสิร์ฟเก็บละแพงแล้วเจ๊
การเจ้าหัวใจ มันฉีดหลายเลยนี่ใส่ตายหลายที่กันนี่กัน บ่มีวัคซีนใดสิปลอดภัย 100% บ่มีดอกวัคซีนปลอดภัยน่ะ ประเทศอื่นก็ตายคือกัน
บ่แม่นเขาไปนั่งอยู่
จะเข้าไปนางใส่แล้วเด็กน้อยมันก็มาเก็บ
ไปทั่ว มันก็สิไปเบิดมันก็สิไปทั่วเบิดสุหม่องนั่นล่ะ
เด็กน้อยเฮาว่าเก็บขยะมายัง
เอามาสองถังนี่บ่ยา ว่าสิได้ไปเฮือนเขาอีกเด้ สี่เฮือน
ยายวัดเป็นหยัง โควิดอยู่ไป
บ่ สำหรับมื้อนี้ก็เลยให้ลูกให้หลานเฮา หยุดสักก่อนนะย่านได้รับผลกระทบ ฆ่าเชื้อเพื่อความปลอดภัยซะก่อนนะครับ ค่อยเปิด แล้วก็เอาคนกลุ่มเสี่ยงไปตรวจแล้ว รอผลตรวจเนาะ ตรวจปกติบ่มีหยังก็สิได้เปิดโรงเรียนให้ลูกให้หลานเฮาต่อนะครับ เป็นห่วงเป็นใยเนาะ เด็กเล็กเด็กน้อย อันนี้คือห้องปอเด็กเล็กเนาะป0เนาะห้องศูนย์ ศูนย์ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมเฮานี่แหละนะครับ เอาคักๆเลย
เอามาใส่ขา
ว่านเสียวเครื่องบึ้มๆมาติ้นดอก
ว่าครับ ก็ละสูตร
ตาย
ไอ้เสียอะไรวะ
อ้าวน้ำเตียน้ำเตียละบาน
มันออกมาได้ ความมันเลย หลุดโอ้
กำลังเตรียมการฆ่าเชื้อเนาะ พ่นหมอกควันเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ คือดังคอยแท้ฆ่าเชื้อไหม กำลังฆ่าเชื้อนะครับเพราะว่า วัยรุ่น ช่วงนี้กลุ่มเสี่ยงนะครับมามั่วสุมโรงเรียน เลยเป็นห่วงใยลูกหลานเนาะ ก็เลยมาฆ่าเชื้อป้องกันนะครับเพื่อความปลอดภัยลูกหลานเฮา เพราะว่าผลโควิด -19 มันร้ายแรงเนาะ นะครับ ฆ่าเชื้อนะครับ
มันบ่ได้เตะมันนั่งกินเหล้าอยู่เถียง เถียงไสเถียง เถียง เถียงแล้วก็หามานั่งที่
มันบ่ดีหรอก บัวไม่ค่อยถึง มันคุ้มหัวหรอก มัน
ในวัดก็สิออกไปในบ้าน กำลังซ่อมบำรุงอยู่นะครับ หัวฉีด เสียหายไปหนึ่งหัวแล้ว อย่าให้มันเหี่ยเด้อ คันเหี่ยเอาแส้เฆี่ยนเด้
ว่าเออ มื้อนี้เป็น มื้อนี้เป็นไผ มื้อนี้เป็นไผเด้อ
หมอเขาก็บอกเฮานี่ บอกไทบ้าน บอกผู้นำหมู่บ้านนี่ บอก อสม. นี่ ว่าบักนั่นบักนี่เด้อ รวมกลุ่มกับข่อยอยู่โรงเรียนมื้อนั้น เฮาก็สิได้ติดตามไปว่า เออ เฮียนนี่มีส่วนเด้อครับ มีส่วนเด้อครับ กักตัวซะก่อนเด้อครับ จังซี่นะ
ปลอดภัยของครอบครัว
เพื่อความปลอดภัยของไทบ้านเฮาเด้
ครอบครัวของพ่อ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น ที่สำคัญที่สุด
เนี่ยสิว่าถ้าซุมไปกินเหล้าแม่นอยู่แล้ว ซุมเกี่ยวกับซุมเตะตะกร้อกัน มันก็อาจจะมั่วกันอยู่
มั่วกันอยู่แล้ว
สิแม่นบ่ล่ะ
ความร่วมมัน
ก็จะมีเหล้ามียากินด้วยกันอยู่แม่นบ่ล่ะ
หลานพ่อใหญ่อัน
นั่นล่ะ เฮาก็เลยไปแจ้งเขาไว้ตัว
ก็บอกว่า ของไอ้แม่ก็มี อันว่า